สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับมื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ มาตอนพี่ตอนน้องแซ่บๆรสครับแซ่บสุดแนวแล้วนะครับนะมามาแซ่บๆน้ำบ่าวหรีดครับพี่น้อง น้ำยาครับใส่มาแล้วเครื่องนึงครับใส่อีกครับเพื่อความสะใจครับพี่น้องพูนนะ ราดลงไปเลยครับพี่น้อง อืมมามามาแซ่บๆบ่าวหรีดครับพี่น้องบัดนี้ อุ้ยพุ่นนะ น้ำยาข้นๆนัวๆเลยพี่น้อง พูนนะอืม หมุนติ้วๆกันพี่น้อง อืม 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 สุดยอดเลย อืม บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องหิวข้าว อืม อืมแซ่บฮะ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง ปากเปื้อนมือเปื้อนคุณขอโทษขออภัยอะไรด้วยครับ อืม บ่าวหรีดไปตลาดไปเห็น อืมคิดอยากเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย จัดเลยเนี่ย อืมเพิ่นเทศแซ่บแต่ละฮึอืม ดอกงิ้ว โอ้โห พุ่นนะโอ้ย อืมอืมมันกระดูกหมูพร้อม อืม แซ่บมากพี่น้อง อืม มีลูกโดดมานำเลยครับพี่น้อง อืม ดอกงิ้วแซ่บแซ่บ อืม แซ่บคือคำเพิ่นว่าอีหลีอยู่พี่น้องโอ้แซ่บคักอีหลี คลิปนี้ฝากไว้ตอนนี้ก่อนนะครับเนาะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว โอ้ แซ่บแซ่บครับพี่น้อง โดนๆบ่าวหรีดได้กินเทื่อนึงครับ คลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้ากินบ่สุภาพหรือวาจาได้บ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมบ่าวหรีดและเป็นกำลังใจให้บ่าวหรีดมาตลอดเวลาครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ